สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยว ที่จังหวัดบึงกาฬ นะคะ มันอำเภออะไรนะพ่อ จังหวัดบึงกาฬอำเภออะไรนะ อำเภอบึงโขงหลง ที่วัดห้วยหินแหบนะคะ ตั้งอยู่วัด ห้วยหินแหบมีมันจะเป็นเนินเขาค่ะ เป็นเขา หลัง ไอ้เขา ถ้ำนาคาค่ะ หลังเขาถ้ำนาคานะคะ นี่คือวัดห้วยหินแหบค่ะ แหล่งท่องเที่ยวที่ใหม่ที่ค้นพบ สถานที่ท่องเที่ยวใหม่นะคะ มีพญานาค ท่านปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ ที่ตั้งอยู่ พญานาค ตั้งอยู่ องค์ใหญ่ๆนี่ค่ะ แหล่งท่องเที่ยวค้นพบใหม่นะคะ เป็นวัดห้วยหินแหบค่ะเดี๋ยวแอดจะพาไปชมคลิปนะคะ นี่คือ หน้า ปู่ หน้าปู่ค่ะ ตรงนี้คือ มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยค่ะ แล้วก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้วยค่ะ หลังกุฏิหลวงตาค่ะ ยังไม่เป็นวัดนะคะ ยังไม่เป็นวัด เป็นสำนักสงฆ์นะคะ นี่คือสำนักสงฆ์ของหลวงตาที่ เจ้าอาวาสที่ดูแล วัดห้วยหินแหบอยู่ค่ะนี่ หลังกุฏิของหลวงตานี่จะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ เราลงรถมา นี่คือที่จอดรถลานจอดรถอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือลานจอดรถนะคะ เราจะจอดรถอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือลานจอดรถ นี่คือศาลาค่ะศาลากำลังก่อสร้าง ใครอยากสร้างอยาก บูรณะ ก็เข้ามาได้เลยนะคะ หลวงตากำลังบูรณะบริหารอยู่ค่ะ นี่คือกุฏิที่หลวงตาทำนะคะ กำลังก่อสร้างกำลังบำรุงรักษากำลังสร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ คนไทยคนทั่วโลกเข้ามาชมกันนะคะ ใครอยากร่วมสร้างร่วมบูรณะด้วยกับหลวงตาก็เข้ามาเลยนะคะ เข้ามาถ่ายทำถ่ายคลิปถ่ายลง YouTube ได้เลยค่ะ กระจายไปทั่วๆกันนะคะ นี่คือลานจอดรถนะคะลานจอดรถ เราจอดรถแล้วเราก็ลงมานี่ค่ะ เนี่ย ประมาณนี้ ตรงนี้คือทางเข้านะคะ ทางเข้าที่เราจะเดินเข้าไปชม เดี๋ยวแอดพาไปชมนะคะ นี่คือ มีเจ้าแม่กวนอิม นี่ทางเข้า นี่คือ กุฏิ สำนักสงฆ์ของหลวงตานะคะ ตรงนี้คือปู่ ปู่อะไรนะ
แม่ย่า
เดี๋ยว
หูคำนะครับผมแม่ย่าหูคำนะครับ
แอดพาชม อันนี้ คือศาลปู่
อันนี้ก็
นี่เดินเข้ามาจะเป็นอย่างนี้นะคะเดินเข้ามา
ข้างๆกันก็องค์ปู่ศรีสุวรรณ
นี่คือห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำ
เสนา
ห้องน้ำใครอยากบูรณะทำห้องน้ำช่วยหลวงตาก็เข้ามานะคะ คือสำนักสงฆ์ตรงนี้กำลังบูรณะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่ค่ะ
แม่ย่า
เข้ามาบริหาร บูรณะช่วยกันนะคะ นี่คือทางเข้าค่ะ ทางเข้า เข้ามาปุ๊บ รถก็วิ่งมาจอดอยู่ตรงนี้นะคะ รถก็วิ่งมาจอดอยู่ตรงนี้ จอดตรงนี้ปุ๊บ เราก็ลงรถมา แอดก็ลงรถมาถ่ายตรงนี้นะคะ นี่ถ่าย วนมาตรงนี้ก็เป็น เขาเรียกอะไรนะ ศาลเจ้าแม่ ย่าหูคำค่ะ นี่ มีพระ พรหมตั้งอยู่ตรงนี้ แล้วก็ นี่คือตรงศาลเจ้าแม่หูคำนะคะ เจ้าแม่หูคำจะตั้งอยู่ก่อนเข้า ข้างๆกุฏิหลวงตาค่ะ นี่คือศาลเจ้าแม่หูคำค่ะ นี่คือคาถา เดี๋ยวแอดจะให้ชมคลิปดูคาถา บูชา เจ้าแม่หูคำนะคะ นี่คือคาถาบูชาเจ้าแม่หูคำ ไหว้ ขอพรเจ้าแม่หูคำนะคะ ตรงข้างๆนี้คือ มี อะไรเขาเรียกระฆังละตีระฆังนะคะ นี่มานี่ก็ จุดเทียนจุดตะเกียงตรงนี้ อันนี้คือ ปู่อะไรนะเนี่ยคาถาปู่ศรี สุวรรณ เส นาคราช นี่คือปู่ศรีสุวรรณ ปู่คาถา บูชาองค์พ่อปู่ศรีสุวรรณ แสนนาคราชนะคะ คาถาตรงนี้นะคะ เคียงข้างกับปู่ เคียงข้างกับแม่ย่าหูคำค่ะ เคียงข้างกับแม่ย่าหูคำ ตรงนี้นะคะ คืออยู่ตรงนี้ค่ะ นี่คือตู้รับบริจาคอยากเข้ามาบูรณะอยากเข้ามา ชมคลิป หรือบูรณะอะไร ช่วยหลวงตาก็เข้ามาได้เลยนะคะหลวงตากำลังจะ พัฒนาอยู่ค่ะหลวงตากำลังเร่งมือพัฒนาค่ะ ก็ อันนี้คือ ต้นตะเคียนนะคะ ต้นตะเคียน ของ ต้นตะเคียนจะข้างๆ อยู่ข้างๆกับปู่ กับแม่ย่ากับพ่อปู่แม่ย่า หูคำนี่นะคะ นี่คือต้นตะเคียนค่ะ มีตำนานด้วยนะคะ มีตำนานด้วยค่ะ ใครสนใจ เดี๋ยวไหว้ แม่ย่าเสร็จแล้วพ่อปู่เสร็จแล้วเราก็เดินมาตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เรา เดินมา ตรงนี้ ตรงนี้คือ สวยงามค่ะ สวยงาม อันนี้คือจุดชมวิวสวยงามถ่ายรูป มีองค์ข้าทาสบริวารเยอะแยะเลยค่ะ ของพ่อปู่ศรีสุโธ องค์พ่อปู่ศรีสุโธนะคะ กับแม่ย่าปทุมมาค่ะ องค์ใหญ่นี่คือพ่อปู่ศรีสุโธ องค์เล็กคือแม่ย่าปทุมมานะคะ นี่คือจุดชมวิวของข้าทาสบริวาร เข้ามาก็มาถ่ายรูปจุดชมวิวของข้าทาสบริวารตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวแอดจะพาไปเที่ยว อันนี้คือ เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ตรงนี้คือเจ้าแม่กวนอิมค่ะ เราไหว้ขอพรเจ้าแม่กวนอิม เดี๋ยวแอดจะพาลงไปดูพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ ทางลงไปดูพระพุทธรูปองค์ใหญ่ คือตรงนี้ค่ะ
นะครับประมาณนี้นะครับ
ตรงนี้ ตรง เจ้าแม่กวนอิมจะมี อะไรนะ พระแก้วมรกตด้วยค่ะ องค์สีเขียวค่ะ พระแก้วมรกตองค์สีเขียว ร่วมทำบุญร่วมบริจาคด้วยนะคะ ร่วมทำบุญเจดีย์ อันนี้ตรงหน้าอันนี้ ร่วมทำบุญสร้างเจดีย์งบ15 ล้านนะคะ พระอาจารย์กำลังทำค่ะ
ข้างบนเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับรอย
นี่คือมีพระแก้วมรกตด้วยค่ะ องค์สีเขียวสวยงาม สวยงามของจริงนี่สวยงามจริงๆเลยนะคะ เข้ามาดูของจริงสวยงามจริงๆเลยค่ะ เคียงข้างกับเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาเข้าไปชมคลิปต่อไปนะคะ นี่คือทางลงไป หาพระพุทธรูปองค์ใหญ่ค่ะ รอชมคลิปต่อไปนะคะ